สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ที่พูดถึงเรื่องของโรคภูมิแพ้ว่ามันมีลักษณะอาการยังไง มีต้นเหตุมาจากอะไร แล้วเราจะควรจะดูแลมันอย่างไร อวัยวะสองส่วนที่สำคัญคืออะไร ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูคลิปแรกก่อนได้นะคะ แต่ว่าคลิปตอนนี้จะเป็นคลิปตอนที่แดงสรุปมาจากประสบการณ์ที่เคยคุยกับคนไข้ที่เป็นภูมิแพ้มา คือข้อคิดที่แดงได้หนึ่งเลยค่ะคนที่เป็นภูมิแพ้ควรจะเข้าใจก่อนเลยว่ามันเป็นโรคที่ในทางแพทย์แผนไทยเราเรียกว่าอาสาธยโรค คือโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หายค่ะ มันจะไม่มียาอะไรที่มันจะรักษาเราหาย หรือไม่มีหมอคนไหนที่จะช่วยรักษาโรคนี้ให้มันหายไปจากเราได้ ต้องเริ่มต้นในจุดนี้ก่อน เพราะถ้าเราไปงมอยู่ว่าเออคุณหมอกินยาอะไรดี มีสมุนไพรอะไรรักษาโรคภูมิแพ้ได้บ้าง เราจะเสียใจ เราจะผิดหวังค่ะ มันไม่มียาเนี่ยมันช่วยบรรเทาอาการเราได้ชั่วคราวค่ะ คือมีอาการอะไรรักษาที่อาการนั้น มีอาการไอเป็นน้ำมูก ผิวหนังผื่นคัน ก็ถ้าเป็นปัจจุบันก็สเตียรอยด์กินยาแก้แพ้ มันก็มีอยู่แค่นี้ หรือในทางแพทย์แผนไทย ถ้าคันก็จะเป็นยาที่มันกลุ่มพวกช่วยพวกน้ำเหลืองเสีย อาการเกี่ยวกับระบบเสมหะก็จะเป็นยาที่เข้าทางนั้น ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ แต่ถามว่ามันรักษาหายไหมล่ะ มันไม่หาย มันเป็นเพียงแค่การบรรเทานะคะ จุดที่สองที่คนที่เป็นภูมิแพ้ต้องรู้ก็คือเราจะดีขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเรารู้จักตัวเองค่ะ เราต้องรู้ว่าเราแสลงอะไรแล้วเราเลี่ยงตรงนั้นค่ะ แสลงเนี่ยมันมีตั้งแต่สี่ลูกประธาตุเลยดินน้ำลมไฟ เราแสลงอาหารประเภทไหน เราต้องรู้จักตัวเอง คืออาหารนะมันไม่มีผิดไม่มีถูก บางคนกินแบบนี้กินได้เขาไม่แพ้ก็เรื่องของเขา แต่เราแพ้หรือเปล่า เราต้องดูตัวเราเอง สังเกตตัวเองนะคะ เราก็เลี่ยงสิ่งที่เราแพ้ อาหารที่มันสร้างตะกรันในเลือด ของทอดของมันหวานน้ำตาล พวกเนี้ยนมวัวเบเกอรี่ พวกนี้ค่ะ ที่เรารู้ว่ามันไม่ดี เราก็เลี่ยง อันนี้เป็นของเบสิก แต่บางอย่างที่คนอื่นไม่แพ้แต่เราแพ้เนี่ยเราต้องสังเกตตัวเองนะคะ อันนี้หนึ่ง หรือลมเรื่องของกลิ่นล่ะกลิ่นอะไรที่เราดมเข้าไปเมื่อไหร่ หรือเราอยู่ในท่ามกลางอากาศแบบนั้น แล้วเรามันจะอาการมาเลยเนี่ย เราก็ต้องเลี่ยงนะคะ บางคนอยู่ในกลิ่นที่มันไม่ดีอย่างเงี้ย แล้วเขาเป็นน่ะ เขาแพ้อย่างเงี้ย เราต้องรู้ตัวเองนะคะ หรือบางคนอยู่ในที่ที่อากาศอุณหภูมิร้อนเกินไป เย็นเกินไป อากาศแบบไหนที่เราแพ้ เราต้องรู้ เราต้องเลี่ยง แบบนี้เป็นต้นนะคะ สุดท้ายข้อสามเลยค่ะ ก็คือการที่ทำให้ร่างกายของเราอยู่กับมันยังไงให้ภูมิคุ้มกันของเรามันแข็งแรงคนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ รู้เอาไว้เลยอาการมันจะออกตอนที่ร่างกายเรามันอ่อนแอค่ะ คือภูมิตก พักผ่อนไม่พอ นอนน้อย ทำงานหนัก หรือไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย คือมีการทิ้งห่างไปจากการที่ทำให้สุขภาพแข็งแรง แบบนี้อาการมาเลยค่ะ หรืออีกอย่างนึงก็คือเจอพวกอาหารแสลงของแสลงทั้งหลายทั้งกลิ่นทั้งทุกอย่าง แบบนี้ค่ะอาการจะมา เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักตรงนี้ แล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของเรามันแข็งแรงขึ้นมา ด้วยการออกกำลังกาย ทำเรื่องพื้นฐานให้ดีค่ะ เอาของเสียออกให้ดี นำเข้าดี ขับเคลื่อนดี เคลื่อนไหวดี แล้วก็นำออกดีค่ะ สามอย่าง นำเข้า เคลื่อนไหว นำออก ถ้ามันทำอยู่ในกระบวนการที่มันเป็นปกติ ภูมิต้านทานของเราจะแข็งแรง แล้วภูมิแพ้มันก็จะไม่กำเริบขึ้นมา เหล่านี้เองค่ะ เป็นจุดที่จะทำให้เราอยู่กับภูมิแพ้ยังไง ให้เรารู้จักตัวเอง แล้วก็อาการภูมิแพ้ไม่กำเริบ เสถียรในระยะยาวนั่นเองพูดง่ายๆนะคะ ส่วนยาสมุนไพรสามารถหาทานได้ตามอาการ ยาสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้มีหลายอย่างมากค่ะ จะเป็นตรีผลาก็ได้ หรือว่าพวกยาบำรุงธาตุที่มันช่วยให้ไฟขับเคลื่อนดี ไฟย่อยดี ทำให้ลมมันไหลเวียนดี ผลักให้เลือดไหลเวียนดี กลุ่มพวกนี้ทานเป็นครั้งคราวได้โดยได้รับการแนะนำจากแพทย์แผนไทย อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์แผนไทย เราจะได้กินยาอย่างปลอดภัย แล้วก็ไม่ต้องกินไปเนิ่นนานยาว กินสลับกันไป แล้วก็ดูแลเรื่องพื้นฐานในชีวิตให้ดี คนที่เป็นภูมิแพ้นะคะ แดงเพิ่งดูสัมภาษณ์น้องเทนนิส นักกีฬาเทควันโดที่เพิ่งคว้าเหรียญทองมา สมัยเด็กๆก็แพ้ค่ะ แพ้ทุกอย่างเลย อาหารก็แพ้ แพ้อากาศ แพ้หลายอย่างมาก แต่ปัจจุบันเป็นยังไงคะ เป็นแชมป์โลกค่ะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างค่ะ ขอให้จำไว้เพียงอย่างเดียวว่า ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ทำให้ตัวเองป่วยได้ เราก็เป็นคนทำให้ตัวเองหายป่วยได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นฝากไว้นะคะ ดูแลตัวเอง ภูมิแพ้เสถียรได้ ไม่กลับมาเป็นใหม่ได้ ไม่กำเริบได้ อยู่ที่การรู้จักตัวเองค่ะ มีแดงลาไปก่อนนะคะ หวังว่าข้อความนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ครั้งต่อไปจะมีอะไรดีๆมาฝากอีกอย่าลืมติดตามนะคะ หมอแดงแพทย์แผนไทย สวัสดีค่ะ